นาวาตรีรัก นาวาตรีไพโรจน์พุทธนิมนต์นาวาตรีนิพนธ์พุ่มสุวรรณ นาวาตรีสมประภารัตน์ นาวาตรีมานิตโพรัศมี สันตั้งใจ นาวาตรีสมสิทธิ์ลอยละลิ่ว นาวาตรีสุนันท์สมัครไทย นาวาตรีวินัยถึงวงนาวาตรีอุดมชุนหบุญญทิพย์ นาวาตรีอนันต์คลังชำนาญ นาวาตรีปราโมททองยอด นาวาตรีสมบูรณ์บุญรังสี นาวาตรีสันติพงษ์สายแก้ว นาวาตรีบุญเลิศค้ามีผล นาวาตรีสมชายอนุคหานนท์
แต่ทีนี้พอเขาไม่รู้ว่าผบขึ้นก่อน
นาวาตรีวิทยาผู้ไพโรจน์
มันเลย เวลาตีความมันเลยตรงข้ามกัน
นาวาตรีปรีชาจันสุวรรณ นาวาตรีสุเทพสุขสมัย
ทีนี้ถ้าเกิดผบอยู่นู่นอ่ะมันจะรับตามแนวของมันอยู่แล้วด้วย
นาวาตรีสุเทพตันกุล นาวาตรีสุทธิ
สมัยผบวิเชษยังใช้ระบบนั้นเลย
ธรรมกิจ นาวาตรีอนันต์ชาติตระกูล
<laughs>
ตรีเสรีพวงประคำ นาวาตรีสุภชัยประกอบนา นาวาตรีสำเริงกอบเตย นาวาตรีวิจิตรนาคสาภา นาวาตรีวิพลขันโท นาวาตรีจตุรงค์พัสตานนท์ รันสิริมหา นาวาตรีเกียรติศักดิ์คล้อยน้อย นาวาตรีกิติสุขประเสริฐ นาวาตรีสามารถหัวใจแก้ว นาวาตรีสุรินทร์ฟ้อนงามดี นาวาตรีสวัยพึ่งไทย นาวาตรีอำนวยบัวเอม นาวาตรีปรีดาศรีวิเชียร นาวาตรีวิรัตคงรัศมี นาวาตรีสมชายมงคลกาย นาวาตรีองอาจรัศมีดารา นาวาตรีลิขิตรื่นพิรม นาวาตรีอำนวยบุญยนันท์ นาวาตรีประยงอรัญญวาส นาวาตรีวีรพัฒน์ฤดี นาวาตรีไพบูลย์เทพประสิทธิ์
ขวาหัน ขวาหัน
นาวาตรีจรัญ วทัญญู นาวาตรีภูริพันธ์ ชัยมูล นาวาตรีนุกูล สุนิธิ นาวาตรีกัมปนาท สังทองจี นาวาตรีณรงค์ชัย ผู้เจริญยศ นาวาตรีธีรพงศ์กระจ่างเนตร นาวาตรีภานุวัฒน์ นาวาตรีสรัญ ดาราวิโรจน์ นาวาตรีประพันธ์ ผลประเสริฐ นาวาตรีเหมชาติ พิทักษ์ธรรม นาวาตรีประมุข สุวรรณประทีป นาวาตรีภัทราวุฒิ ปิ่นแก้ว นาวาตรีรักพงษ์ ตันทสุวรรณ นาวาตรีธนพัฒน์ โทนมี นาวาตรีอติศักดิ์ ปอประเสริฐ นาวาตรีพงศิริ สุภกะ
ขวาหัน
นาวาตรีนรัตน์
ซ้าย
อ่อนจันทร์
หัน
นาวาตรีพัชริศ สุภานิช ดิษอรุณ นาวาตรีวีรศักดิ์ ฟักศรี นาวาตรีสืบสรรเตียมพลุ นาวาตรีสุรณัฐ ทรัพย์เจริญ นาวาตรีอิเชษฐ์ ธนาพรชัยพงศ์
ขวาหัน
นาวาตรีตุลรัตน์ทรงถิ่นไทย นาวาตรีจักรพันธ์สุวรรณสวัสดิ์ นาวาตรีพิรักษ์เอี่ยมละออ นาวาตรีกิติภูมิแวว บุญผลัด นาวาตรีเอกราชเครือเชเอม นาวาตรีโพธิพันธ์โพธิสาร นาวาตรีตรีภพนิ่งเมือง นาวาตรีทศพรโอสถานนท์ นาวาตรีจักรรงค์เดชคุป
ขวาหัน